สุโขพุทธานังอุปาโท สุขาสธรรมเทสนาสุขาสังฆาสสามาคีสามา โพธิวาตาปติอธิโจรติหาปติจันทิมาสันนโท คติโยตาม ชาญิตาปฏิพระมโนอัฏฐสาปามาหุรัตพุทโธ ตาปฏิเตสสาหิริโอตา สัมปันนาสุขธรรมาสมาหิตาสันโตสัพปุริสาโลก เทวธรรมาติวุจเรสันติปาทาอปัตตนาหวันจนามาตาปิตาจนิคันตาจาตาเวทาปากิกามาสุวรรณภูมิง วานาโสนุตตารามหิติกาปิสาเจนิตามิตาวานาพระมจารัง ยุงเอเตสัพเพยาคาปรายันตุอากาสัทธาจะภูมาทาเทวานาคามหิติกา ทันตุจิรังราคันตุสาสนังอากาสัทธาจะภูมา เทวานาคามหิติกาปุญญังโนอนุโม ราคันตุปานิโนอากาสัทธาจะภูมัตเทวานาคามหิติกา ปุญญังโนอนุโม จิรังราคันตุโนสทาอากาสัทธาจะภูมัต เทวานาคามหิติกา ปุญญังโนอนุโมทันตุ โส ทิงคันจันตุเทว ตา นะโมเมพุทธเตสสารตนะตยธรรมิกาเต สิทธิปัสสิเทวานารายปรเมสวราสิท มาจะอินทาจะจตุโลกาปิราคากาสมุทาภูตาคัง จะสัพพชัยปสิทธิภวันตุเต ชัยชัยธรันธรณีวุฒาทิวุฒาทินาทินาทิชัยชัยหาคณตลานิสยานิลยาเสยเสระสุเมพนาราชีชัยชัยคัมภีรโสพินาเกณฑานา หิปิสาจภูตากาลีชัยชัยทุนนิมิตาโลกีชัยชัยสิงคีสุธาคาน ชัยชัยรุณามุขสาตราชัยชัยจัมปาทินาค พระคันธากังชัยชัยคาชาคานาตุรังคานาสุการภูชัง หาพยากาธิปาชัยชัยรุณามุขาย ตราชินาเสนาเลมภูปุณสุธิรติชัยชัยสุขาสุขาชีวิชัยชัยธรณีตาเร ชัย ชัยชัยธรณีสานติสาธาชัย มังการารายาภาวะเคชัยชัยวารุณายาเค ชัย ราคาเสสุราภูชเตชาชัยชัยปมเมน ชัยชัยราชาธิราชาชายังชัยชัยปาทวิงสัพ ชัยชัยอรหันตังปัจเจกพุทธสาวกังชัยชัย สุรังคาหโรหรินทาเทวาชยชยพมมาสุรัก ชยชยนาโค วิรุณหโก วิรุปักโค จันทิมา ลวิอินโท จาเวนตโยจากุเวโร วรุณโนปิจา กิวา จาปาสุนโห กุมารโรนทัตตรัตถโกอัตถรสมหา วาสิทธิตาปัสสะ ทายโย เอสิโนสาวกาสะเพชยรามโมภวันตุโนชัยธรรม จาสังโฆจาทัสสปาโลจาชัยกังเอเตนะ ยเตเชนะโสทิภวันตุโน เอเตนะพุทธ นะโหตุโนชยมังคารังชยโยปิพุทธัสสะสิริมโต อายังมารัสจัมปาปิมัต พระราชโย อุงโคชยุงโพธิมันเดปะโม จายตถาพรหมคณามเหสิโนชโย ปิพุทธัสสะสิริมโต อายังมารัสจัมปา พระราชโย อุงโคชยุงโพธิมันเดปะโม ทิตาชายตถาเททาคนามเหสิโนชโย พุทธัสสะสิริมโต อายังมารัสจัมปาปิมโตพระราชโย อุงโคชยุงโพธิมันเดปะโม ยตถาเทวคณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมโต อายังมารัสจัมปา ปราชโยอุงโกชยุงโพธิมันเดปโมทิตาชัยยตถาสุปันนคณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมารสจัมปา ปราชโยอุงโกชยุงโพธิมันเดปโมทิตาชัยยตถานาคคณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายัง พิมโตปราชโยอุงโคชยุงโพธิมันเดปโมทิตา ชัยยตถาสาปะคณามเหสิโนสุนันตุพนโตเย วาสมิงทาเนอธิคตาทิหายุกาสทาหนตุสุขิตา ปัทาราคันตุสัพพสัตตานังราคันตุสินสาสนะ ยากาจิปัฏฐนาเตสัง เพปุเรนตุมโนรธายุตการิปวาสันตุวาสังวาสาวลาหกา สังสิวาเรนตุจัสสะปะทากายสุ จินตสุขังอาหารันตุ